PROTECH V D เก้าห้าศูนย์ และ V D L เก้าห้าห้า ไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์ แต่คือผลลัพธ์ของงานวิจัยที่มุ่งมั่น โดยได้รับการยอมรับจากฟาร์มต้นแบบที่ประสบความสำเร็จ ลดโอกาสติดเชื้อจากไวรัส เช่น ASF PRRS เมื่อใช้อย่างต่อเนื่อง เพราะเราเชื่อว่าสุกรที่แข็งแรง ไม่ใช่แค่ผลผลิต แต่คือความสุขและความสำเร็จของคุณ เราเข้าใจในโลกของการเลี้ยงสัตว์ ปัญหาโรคระบาดที่ไม่อาจคาดเดาได้ เป็นเรื่องที่สร้างความกังวลใจมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็น ASF PRRS PED หรือ Circo Virus โรคเหล่านี้ไม่เพียงแค่ทำลายผลผลิตของคุณ แต่ยังทำลายความฝันและความมั่นคงของฟาร์มด้วย แต่วันนี้เรามีคำตอบที่จะช่วยให้คุณผ่านพ้นปัญหาเหล่านั้น ขอแนะนำ PROTECH V D เก้าห้าศูนย์ และ PROTECH V D L เก้าห้าห้า นวัตกรรมอาหารเสริมที่มาพร้อมกับงานวิจัยระดับลึกเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับฟาร์มของคุณ PROTECH V D เก้าห้าศูนย์ และ V D L เก้าห้าห้า ผ่านการศึกษาและทดสอบทางวิทยาศาสตร์ โดยใช้กลไกของไขมันกลุ่มโมโนกลีเซอไรด์ไดกลีเซอไรด์ที่ทรงประสิทธิภาพในการลดปริมาณเชื้อไวรัสที่ปนเปื้อนกับอาหารที่จะผ่านเข้าสู่ร่างกายสัตว์ ร่วมกับพรีไบโอติกหรืออาหารเลี้ยงจุลินทรีย์ชนิดดี ซึ่งช่วยเพิ่มปริมาณแบคทีเรียชนิดที่ดีมีประโยชน์ในระบบลำไส้ให้เพิ่มจำนวน ก่อให้เกิดการหมัก fermentation ของเยื่อใยชนิดที่ละลายน้ำได้ soluble fiber ในลำไส้ใหญ่เกิดการสร้าง volatile fatty acid หรือที่เรียกว่ากรดไขมันสายสั้น short chain fatty acid เอส ซี เอฟ เอ แล้วดูดกลับผ่านกระแสโลหิตกระจายผ่านไปทั่วร่างกาย ผลการวิจัยพบว่ากรดไขมันสายสั้นเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างภูมิต้านทานเยื่อบุผนังลำไส้ เพิ่มความแข็งแรงของเม็ดเลือดขาว ลดโอกาสการติดเชื้อไวรัส เช่น ASF PRRS PED และ Circo Virus ผ่านผนังลำไส้และผ่านเยื่อบุต่างๆ
จากเสียงผู้ใช้จริง ตอนแรกผมก็กังวลครับว่าจะได้ผลจริงไหม แต่พอใช้ PROTECH V D เก้าห้าศูนย์ ฟาร์มผมมีโรคลดลง สุกรโตเร็วขึ้น น้ำหนักดีขึ้น ผลผลิตก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ
ผลิตภัณฑ์นี้เหมาะกับสุกรทุกช่วงวัย ไม่ว่าจะเป็นแม่พันธุ์ พ่อพันธุ์ ลูกสุกร หรือสุกรขุน และยังสามารถใช้กับไก่ได้ด้วย เพียงแค่ผสมในอาหารก็จะช่วยเพิ่มความสมบูรณ์ของสัตว์ในฟาร์มคุณ จุดเด่นของ PROTECH V D เก้าห้าศูนย์ และ V D L เก้าห้าห้า ที่คุณไม่ควรมองข้าม ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทาน ลดความเสี่ยงโรคในฟาร์ม เช่น ASF PRRS PED และ Circo Virus ลดการพึ่งยาปฏิชีวนะ ทำให้ฟาร์มปลอดภัยยิ่งขึ้น เพิ่มน้ำหนักและการเจริญเติบโตของสัตว์ ลดค่าใช้จ่ายในระยะยาว ด้วยการทำฟาร์มให้มีโรคน้อยลง นอกจากนี้ PROTECH V D เก้าห้าศูนย์ ยังมีจุดเด่นที่ผ่านกระบวนการ Encapsulation ป้องกันคุณค่าสารอาหารเสียหายจากการอัดเม็ดอีกด้วย PROTECH V D เก้าห้าศูนย์ และ V D L เก้าห้าห้า ไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์ แต่คือผลลัพธ์ของงานวิจัยที่มุ่งมั่น โดยได้รับการยอมรับจากฟาร์มต้นแบบที่ประสบความสำเร็จ ลดโอกาสติดเชื้อจากไวรัส เช่น ASF PRRS เมื่อใช้อย่างต่อเนื่อง เพราะเราเชื่อว่าสุกรที่แข็งแรง ไม่ใช่แค่ผลผลิต แต่คือความสุขและความสำเร็จของคุณ